ไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดขอนขาว
เกิดอันเดียวบุ
เห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาว
ขอนนั่นเพิ่นบ่เกิด
เอ้า เกิดหน่อยมันนั่น มันถึงนี่มันใกล้น้ำเด้ มันถืกน้ำคนเด้ นี่พี่น้อง <laughs> เงามัน พอเอาแล้ว พอเอาแล้ว หน่อยๆ ขอนก็เก็บส่ำนี้แหละพี่น้อง <laughs> มาเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดขอนขาว
เกิดอันเดียวบุ
เห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาว
ขอนนั่นเพิ่นบ่เกิด
เอ้า เกิดหน่อยมันนั่น มันถึงนี่มันใกล้น้ำเด้ มันถืกน้ำคนเด้บุ <laughs> มันต้องหด คือว่านะครับ อยู่ที่ปลูก เขาปลูกในโรงเรือนเนาะ
นั่นเหลียปากบักหอยทากเด้
หอยทาก
กี่ไก่กือ
น้อยๆ ส่ำนี้เอาไปเฮ็ดหยังกินล่ะนี่
แกงใส่หน่อไม้ หมกใส่ไข่ก็ได้หมก
แม่นๆ เอาไปหมกใส่ไข่ หมกใส่ไข่ เอาไปหมกใส่ไข่เอา
สีกเป็นเส้นน้อยๆ มันจังบ่หยาบแฮง
<laughs> พุ่น ต้นตอมันอยู่พุ่น ไปเบิ่ง เป็นนำต้นอยู่เด้ มันเกิด
แม่น ต้นบ่เกิดมันก็บ่เกิด
นี่พี่น้อง เงามัน โอ้ย พอเอาแล้วไว้ เออ นี่พี่น้อง <laughs> เงามัน พอเอาแล้ว พอเอาแล้ว อ่อนซ้อน
คือจั่งใดล่ะ เฮาบ่ได้สังเกตเนาะ
อ่อนซ้อนนั่น เพิ่นไปเก็บเห็ดภู จังหวัดชัยภูมิ ซ้อน อ่อนซ้อน อยากไปเก็บนำเพิ่น จั่งใด <laughs> จั่งใดสิได้ไปเก็บนำเพิ่น <laughs> ไป
นอนหลับตาแล้วก็ฝัน
สวนเฮาก็บ่อึดบ่อยากเด้อพี่น้อง แนวอยู่แนวกิน ข่าก็หลาย อันนี้เป็นหน่อไม้บงหวานติ เพชรน้ำผึ้ง สองหน่อ กำลังให้กัวมันใหญ่ ก็สิขยายพันธุ์ มีหน่ออยู่ ข่าใหญ่ ผักขาก็พอตัดแล้ว
อ้าว เฮาต้องเอาเสียมมาขุดอ้อมออกหลายๆ ให้มันมีพื้นที่หม่องออกหลายๆ เนาะ นี่เอาขี้ดินออก อันนั้นเด้พี่น้อง อันต้องขอบคุณหนู มันมาขุด
แต่กี้ก็บ่รู้จัก
พอดี แม่น บัดเปิดเบิ่งอันขวยหนูจังมาเห็นเห็ดขาวจากภาคอันเต็มหลุมหมอลอย
ต้องขอบคุณหนู
ขอบคุณหนู
มันหกเนาะตะกี้เนาะ มาตัดมาถางออก
ว่าได้หมกพอดีต้น
หมกใส่ไข่ ผักอีตู่ มีผักอีตู่บ่ล่ะ
เฮามาเคลียร์มันออก ตรงนี้น่ะ เก็บเอาเบิดโลด
มันเกิดใหม่เก็บเอาเบิดโลด
มันเป็นชุดเดียวกัน
มันจ่งไว้มันก็
ซุมมันแห้งแต่
ซุมเกิดก่อนบ่เนี่ย โอ้ แม่น เฮาบ่ได้มาเบิ่งเนาะ แห้งจน
นี่แห้ง ไม้มันเต็ง เฮาเลยมาเคลียร์ออก เลยมาเปิดโพรงมันออก
กล้วยเคียนั่นมันเป็นอัน คือยังมันมีหน่วยสุกหน่วยหนึ่งอยู่ด้วย แต่ว่าอันบ่หน่วยใหญ่ซื่อ ไปเบิ่งเปียง ไปเบิ่ง ผักขาพอตัดเลยเด้อพี่น้อง ยอดอ้ว
มันจะได้ตัดหญ้า
ตัดหญ้าเฮาตัดแล้ว เห็นบ่น่ะ มันบ่หน่วยใหญ่ซื่อเด้
บ่ มันบ่ทันได้ มันอันนั้นมาจ่อมันตัว
นั่นล่ะ มันบ่ทัน
มันเป็นก้อนเคียนี่บ่ทันโดน
ใส่ปุ๋ยพร้อมหมดแล้วพี่น้อง ตัดหญ้าแล้ว แล้วใส่ปุ๋ยพร้อม
ไม่ คันบ่ใส่พร้อมบ่ทัน <laughs> บ่ทันหญ้า
ตัดสองมื้อจังสิแล้ว เพราะว่ามันนั่น เครื่องมันน็อก <laughs> เครื่องมันฮ้อน มันฮ้อน ก็เลยได้ตัดสองมื้อ โอ้ ถึก เดี๋ยวได้เปิดสปริงเกอร์ใส่มันอีกอยู่ ให้มันอ้ว ยอดแสงต้อง พุ่น หมากม่วง โอ้ย มันบ่ได้ห่อหลาย ตอนมันสูง มันห่อบ่ได้
มันสูง ห่อบ่ถึง บ่มีผู้มาจับให้นำ
ห่อส่ำนี้ก็เอาละ
ขึ้นแล้วมันขาสั่นตัว
ห่อส่ำนี้ก็เอาละ สิต่อยไปอันกินส้ม ต่อยไปกินส้ม อันนี้ผักอีหุ่มใหญ่ตินบ่
มันสิห่อถึงได้อีกอยู่นี่ แต่มันบ่ทันได้มีถุงเด้นี่ ซื้อถุงมาอีกกันสิห่อ ห่อ บ่ได้ห่อขายดอก ห่อกันแมลงวันทองซื่อๆ พอได้อยู่ได้กิน
บักแข้งมันต้นเฒ่าแล้วมันหน่วยน้อยเนาะ
แม่น เออ มันหลายอยู่ต้น
มันหลายอยู่
เฮามาหนีบง่าตายง่าหยังมันออก มันให้มันโป่งมา
นี่แหละพี่น้องนี่ มีสองหน่อนี่ หน่อหนึ่งกำลังเกิด มันบ่ค่อยได้หดน้ำ แต่ว่ามันดินแก่นคือว่ามันเป็นดินทราย ทรายแล้วบัดนี้คันหาที่เขาปลูกขายเขาเอาอัน
ใส่เนาะ
แกบดำ
โอ้ย มันคือเขาไปเกิดนี่
เอา หักมา หักมาซิมมึงเนี่ย
โอ้ย แซ่บเด้อ
เอา ปอกซิมมึงเนี่ย
แซ่บเด้อ มันหวาน
หวานดีพี่น้อง เฮาเอาไปลวกน้ำร้อนจักหน่อยเนาะ เวลากิน
เอามันแตกแหนงมาบ่ได้ เฮามายืนกินอยู่คากอ <laughs> มันแตกแหนงก็บ่ได้
กินเป็นผักสดได้พี่น้อง กินเป็นผักสดได้ เพราะว่ามันบ่มีอันสารนั่น อิหยังกะ
ไซยาไนด์
<laughs> สารหยังกะอยู่หน่อไม้แหม
สารบอแรกซ์
เฮ้ย บอแรกซ์จั่งใดเนี่ย <laughs> มันบ่เป็นอันตรายครับ มันบ่มีสารนั่น เพราะว่าเฮากินดิบ มันบ่หืน มันบ่ขมคือว่านั่นล่ะ
คันสิมาคิดจู่โจม บางทีมันคิดบ่ออกดอก
พี่น้อง เดี๋ยวสิขยาย สับๆ แล้วขยายอัน ให้มันหลายๆ ต้น
นี่ มาเบิ่งนี่ จักหน่อยนี่ เฮาได้กินแหนง แต่แหนงใหญ่ๆ
กำลังเกิดเนาะ
เฮาย้านแต่มันบ่ทันเจ้าของมัน มันมาแกะกินเบิด
เจ้าของ โอ้ย บ่แม่นเจ้าของ
ผู้รักษาติ
ผู้รักษา ให้อยู่มันบ่มากัดเนาะ
นี่มันบ่อึดแนวกินเลย
มันมีผลไม้ บักม่วงสองสามต้นเนาะ บักม่วง บักนมก็จนว่าแห้งถิ่ม
ไปเบิ่งเนี่ยมันกินกล่องอุ้ยไว้บักม่วง
อู้ คราวเดียวเนี่ยเนาะ มันแผ่หลาย
เฮาขยายพันธุ์ก็ได้อะ
แม่น เฮาต้องขยายพันธุ์
เฮาขยายพันธุ์ได้เลยนี่ บัดนี้ฮากมันก็บ่เป็นตาเฮ็ดยากเด้
แม่น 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 ขยายพันธุ์ บ่รู้ว่าเขาเจ้าตอนนำมันนี่ได้บ่ ก็สิได้อยู่แล้วเนาะ นี่ เนี่ย แต่ว่ามันบ่ค่อยมีฮาก คือยัง นี่สามารถเฮ็ดได้อยู่ล่ะ คิดว่า อันนั้นเป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยง นี่เอามาซ้ำไว้ซื่อเด้พี่น้อง บ่ทันได้ไปปลูก <laughs> เห็นว่าขึ้นแหนงแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งนี่ครับ บ่ทันได้ใส่ไอ้นั่นอยู่ เพราะว่ามันเหี่ยว มันหักลงมาจากกอพี่น้อง หักลงมาจากกอ สิเอาไปใส่ดิน ใส่ดินแล้วก็เอาไว้จะปลูก นี่ล่ะ มื้อนี้ภารกิจมาขนฟืน ขนฟืนแล้ว แล้วเฮาก็สิไป รอบสองเฮาสิเอาไปซ่อนพี่น้อง รอบสองเฮาก็สิมาขนให้มันแล้ว เฮาก็สิลงไปซ่อนกุ้ง ครับ ลงไปซ่อนกุ้ง ซ่อนกุ้งเบิ่งปลาหลาดนำ สิเว้าหนึ่งให้ฟังพี่น้อง